จากการทดสอบร่างกายนะครับของหน่วยบชน.ผ่านไปนะครับการเทส3ฐานนะครับเบื้องต้นแอดมินไม่คิดว่าจะมีคนตกนะครับก็เลยไม่ได้ย้ำตรงนี้มากนะครับแต่ปรากฏว่านะครับหลังจาก มีการทดสอบนะครับพบว่ามีคนตก นะครับมีคนไม่ผ่านนะครับเยอะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าเก็บได้อยู่นะครับแต่ว่าไม่อยากให้น้องพลาดสักฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นกระโดดไกลนะครับหรือว่าวิ่งเก็บของนะครับที่ชอบพลาดกันนะครับส่วน วิ่ง50เมตรนะครับไม่พลาดนะครับ การกระโดดนะครับ เบื้องต้นนะครับต้องระวังนะครับการฟาวนะครับนี่ครับฟาวการเหยียบเส้นนะครับบางคนกลัวว่าจะโดดไม่ถึงนะครับก็ขยับไป ใกล้นะครับเส้นเกินไปนะครับไม่ได้เผื่อระยะที่ตัวเองเคลื่อนนะครับมันก็จะฟาวนะครับ การกระโดดนะครับ เนี่ยถ้ากระโดดไปนะครับแล้วล้มมาค้ำข้างหลังนะครับส้นเท้าโดนเส้นเหลืองนะครับหรือมือมาค้ำข้างหลังนะครับก็ถือว่าฟาวนะครับฟาวแบบนี้ก็จะไม่ผ่านนะครับ การกระโดดนะครับ จริงๆถ้าคนที่น้ำหนักเบานะครับก็จะไม่มีปัญหานะครับกับข้อเท้าดีนะครับแต่ถ้าคนที่น้ำหนักมากนะครับจะมีปัญหามากนะครับการกระโดดนึกภาพไม่ออกนะครับนึกถึงการที่เรากระโดดนะครับกระโดดที่จะแตะแป้นบาสนะครับหรือกระโดดแตะอะไรสูงๆนะครับขึ้นด้านบนนะครับให้มัน โน้มไปข้างหน้านิดหนึ่งนะครับก็ผ่านนะครับสบายๆนะครับฐานนี้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่จะย้ำนะครับก็จะเป็นเรื่องฟลาวซะส่วนใหญ่นะครับ ด่านต่อไปนะครับ เป็นด่านวิ่งเก็บของนะครับวิ่งเก็บของเนี่ยอันนี้แอดมินจะลองจับเวลาให้ดูนะครับเสมือนจริงมากนะครับวิ่งเก็บของนะครับโดยเราจะวิ่งไปฝั่งนู้นนะครับเก็บแปรงลบกระดานนะครับเก็บแปรงลบกระดาน เอามาวางไว้นะครับฝั่งที่เราอยู่นะครับไปกับ2รอบนะครับหยิบมารอบละ1แปรงนะครับ ภายในเวลานะครับ13วินาทีนะครับถ้าเกินถือว่าฟาวนะครับการวางนะครับต้องวางในวงนะครับ ถ้าทำอย่างแอดมินรอบนี้นะครับนี่คือวาง ไม่อยู่ในวงนะครับก็จะถือว่าฟาวนะครับไม่ผ่านนะครับ อันนี้แอดมินแก้มือนะครับในการจับเวลานะครับ โดยการทดสอบนะครับ นี่นะครับการวางนะครับ จริงๆไม่ต้องรีบมากนะครับเพราะว่าถ้ามันวางแล้วมันกระเด็นต่างๆนะครับหรือเราล้มนะครับเจอเยอะนะครับวันนี้เจอเยอะวางแล้วล้มนะครับมันจะทำให้มันเสียจังหวะนะครับแล้วก็ไม่ทันเวลานะครับไม่ต้องล่นนะครับวางอย่างมั่นคงนะครับวางในวงอย่างมั่นคงนะครับยังไงก็ทันนะครับ13วิเหลือๆนะครับนี่นะครับ11วินะครับเหลือๆนะครับอันนี้ขนาดไม่ได้เร่งมากนะครับ การวางนะครับนี่นะครับยกตัวอย่างวางนะครับต้องวางในวงนะครับวางอยู่ในวงนะครับถ้าวาง แบบนี้นะครับถือว่าฟาวนะครับ การวิ่ง50 เมตรนะครับ50 เมตร ระยะเวลาไม่เกิน 10 วินาทีนะครับไม่เกิน 10 วินาทีนะครับ ก็ถือว่า สบายๆนะครับสบายๆนะครับเดี๋ยวอันนี้แอดมินจะลอง ทดสอบให้ดูนะครับทดสอบให้ดูนะครับเทคนิคนะครับที่นิยมใช้นะครับก็จะวิ่งเข่าต่ำนะครับวิ่งเข่าต่ำมันจะเร็วนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับไม่ต้องเทคนิคอะไรมากนะครับมันระยะสั้นนะครับ ก็เขาเผื่อเวลามาอยู่แล้วนะครับเผื่อเวลามาอยู่แล้ว แต่ว่าในรอบหน้านะครับรู้สึกว่าจะมีเรื่องนะครับการลดระยะเวลาลงมาในแต่ละฐานนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาจะว่ายังไงนะครับ ประมาณนี้นะครับที่แอดมินลองทดสอบนะครับเราต้องดูระยะเวลานะครับ หลังจากนี้นะครับน้องๆนะครับก็ ลองนำเทคนิคไปปรับใช้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ